จะเป็นอีกหนึ่งคดีที่จะพลิกหรือไม่ผมมาอัปเดตคดีของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างที่ทราบนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วตำรวจปปปบุกไปถึงโต๊ะทำงานแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเรียกรับสินบนนะครับพบเงินสดที่อยู่ในซองเกือบเกือบห้าล้านบาทกันเลยทีเดียวพร้อมกับรายชื่ออะไรต่างๆนานาตอนนี้เป็นการเรียก คนที่มีรายชื่อตามซองนะครับเขาตรวจสอบทั้งรายชื่อนะครับ ทั้ง ดี เอ็น เอ นะแล้วก็ทั้งลายนิ้วมือแฝงว่าเป็นใครแล้วก็ทยอยเรียกมาให้ปากคำบางคนก็บ่ายเบี่ยงยังไม่มาบางคนก็มาให้แล้ว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะมันมีพยานบางคนเนี่ยนะครับตอนนี้ให้เป็นพยานอยู่นะพยานบางคนเนี่ยไปให้ข้อมูลว่าไม่ใช่เงินติดสินบนนะ แต่มันเป็นเงินอะไรนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังจากคำให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปปนะครับฟังแล้วเนี่ย ฟังแล้วเนี่ยอึ้งเลยนะ ว่าจะอ้างกันแบบนี้แล้วจะทำให้รอด จากการถูกดำเนินคดีหรือไม่ สำหรับพยานซองเงินสดคนแรกอันนี้คนแรกเลยนะอันนี้ตามรายงานบอกนะคนแรกที่ให้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีครับ ซึ่งจากการสอบปากคำพยานอ้างว่าเงินสดในซองจำนวน หนึ่งแสน บาทเป็นเงินค่าเช่าพระครับ ไม่ใช่เงินจ่ายสวยครับ เงินค่าเช่าพระและเงินค่าทำบุญครับ ไม่ใช่สินบนแต่ประการใดพร้อมกับเอารูปภาพของพระบูชาดังกล่าวมามอบให้กับพนักงานสอบสวนประกอบการพิจารณาอีกด้วยนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การแต่อย่างใดและจะได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไป คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรื่องนี้เราต้องพูดให้ชัดว่าหลักฐานมันชัดยิ่งกว่าชัดพันล้านเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมครับ กรณีของคุณชัยวัฒน์เนี่ยเขาล่อซื้อนะ จริงๆอันนั้นมันก็ผิดไปละกรรมหนึ่งทีนี้ไอ้ที่ดูแต่ละซองแต่ละซองแต่ละซองเนี่ยมันก็ต้องดูว่าต่างกรรมต่างวาระ ไม่ได้หมายความว่าจะรอดไปทั้งหมดนะฮะไม่ว่าคุณจะมีข้ออ้างหรือว่าการให้เหตุผลอะไรก็ตามแต่เพราะจริงๆคดีนี้มันควรจะจบตั้งแต่คุณชัยวัฒน์แหละ เพราะมันคือการล่อซื้อ ก็เหมือนตำรวจเนี่ยไปล่อซื้อพ่อค้ายงพ่อค้ายาคุณก็จับเขาเลยไม่ใช่เหรอไม่เห็นว่าคุณจะ ให้โอกาสอะไรเขาชี้แจงมากมายขนาดนี้ ทีนี้แต่ละซองที่พยายามพูดและพูดเป็นถึงเรื่องของต่างกรรมต่างวาระนะครับเดี๋ยวเราคงได้เห็นอะไรพิสดงพิสดารเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นอีกเพราะขนาดการอ้างเรื่องซองทำบุญเงินหนึ่งแสนเป็นค่าเช่าพระเนี่ยนะครับ มันก็เออสุดท้ายมันก็พยายามไหลไปได้นะครับส่วนนายรัชดาเขาเข้ามาชี้แจงโดยให้การเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็ปฏิเสธบอกว่าจะไปสู้ในชั้นศาลตอนนี้ก็ถูกย้ายเข้าไปช่วยราชการอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ก็ไม่รู้แหละว่าเคสนี้ตอนแรกเนี่ยยังบอกเลยว่าจะจัดการทางวินัยไปในเจ็ดวัน ต่อมาบอกสามสิบวัน นะ แล้วก็บอกว่าสามารถยื่นอุทธรณ์ไปนู่นน่ะสามเดือนน่ะ นะครับสุดท้ายก็ ไหลไปไหลไปทำให้นึกถึงนั่นแหละที่ผมเคยนำเสนอไปกรณีของพยาบาลที่กระดกเบียร์ในที่ทำงานนะครับ พอเธอรู้ว่าผิดพอสังคมกดดันเธอลาออกเลยครับ โอ้โหจรรยาบรรณมาตรฐานในการสำนึกผิดต่อหน้าที่ตัวเองเนี่ย สูงส่งมากแล้วดูเคสนี้โอ้โหจะอ้างได้เหรอนะประชาชนเห็นประชาชนเป็นอะไรคิดว่าประชาชนจะเชื่อหรือเปล่าล่ะเรื่องของเงินค่าเช่าพระและก็เงินค่าทำบุญครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะอย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคลมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ